สวัสดีครับพี่ FC ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผม watraachsiih ครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 257 แล้วนะครับยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยเหมือนเดิมเช่นเคยครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมครับราคาเดียวเลยครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ชมชอบถูกใจก็ค่อยแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับลิงก์ไลน์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปแอดทักไลน์ สอบถามราคากันมากันได้นะครับ แจ้งล่วงหน้านะครับว่าไม่ได้รับ เก็บปลายทางนะพี่นะดูให้ชอบแล้วก็ขออนุญาตพร้อมโอนแล้วกันพี่ๆท่านใดที่ว่า ชอบนะ มีหลายลูกค้าหลายท่านนะถามมา ว่ามีเก็บปลายทางไหมเผอิญไม่ได้เก็บปลายทางนะครับแจ้งไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับมีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆนะครับวันนี้เริ่มกันที่องค์แรกนะครับเป็นพระกริ่งนะครับ กริ่งเนี้ยเหมือนกริ่งปวเรศนะพี่นะ พิมพ์ทรงเหมือนกริ่งปวเรศแต่ว่ามันเป็นเนื้อเหลืองนะพี่นะ หรือว่าอาจจะเป็นยุคเจ้าคุณศรีสน เจ้าคุณอะไร ยุคหลังหรือเปล่าครับเป็นเนื้อเหลืองนะครับนี่ เหมือนกริ่ง ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะพี่นะคล้ายๆกริ่งปวเรศนะ นี่ครับดูนะครับใกล้ๆกันนะครับเนื้อเหลืองเนื้อจะออกเหลืองนะพี่นะ เนื้อทองเหลืองนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ฮะดูครับ ผ่านกันใช้มาหน่อยนะผิวเปิดนิดนึงนะครับ คราบใครเดิมๆนะครับ ผ่านกันใช้ครับ นี่นะครับ นี่ฮะ สภาพใช้หน่อยนะพี่นะ นี่ฮะดูครับ อุดด้านหลังนะพี่นะอุดหลังตรงกลางเลยนะตรงเนี้ย อุดกริ่งด้านหลังนะครับ นะครับนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พระอะไรรู้สึกจะเทช่อนะเทด้านล่างนี่แหละเทช่อนะครับ อุดด้านหลังนะครับนี่ ประมาณนี้ครับนะกริ่งเก่านะพี่นะ โอเคผ่านไปองค์แรกนะครับ องค์ต่อไปครับ นี่ดูชอบผมดู ชอบทองนะครับทองที่ปิดนะครับทองเก่านะครับนี่ เป็นเนื้อว่านนะครับผมเคยเห็น บรรดาอะไร คุ้นๆคล้ายๆนะพี่เซียนเขาลงอยู่นะเนื้อนี้เป็นรู้สึกจะเป็น ปิดตาของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนมั้งเนื้อสไตล์เนี้ยเนี่ยอาจจะไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะพี่ลองดูนะแต่องค์เนี้ยผมดูเป็น ผมดูเป็นปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะพี่นะ นี่ครับอาจจะเป็นหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ นี่ครับพิมพ์ น่าจะเรียกว่าพิมพ์ปีกกว้างแล้วกันนะว่าโอ้โหปีกเนี่ยกว้างมากเลยนะพี่นะหลังอุ้มๆนะ เนื้อผงคุกลักเนื้อว่านนะแก่ว่านนั่นเองนะ นี่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์แข้งหมอนนะครับนี่ ทองเก่ามากเลยนะพี่นะนี่ผมชอบทองเลยทองเดิมๆเนี่ยนี่ฮะเนื้ออย่างเงี้ยผมรู้สึกจะเคยเห็น เซียนนักเล่น เขาเล่น ลงคล้ายๆไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะพี่นะลองดูแล้วกันนี่ เนื้อแก่ว่านนะครับ นี่ฮะผมชอบทองนะทองเดิม ปิดตาหลวงปู่จีนนะครับอาจจะเป็นพิมพ์แข้งหมอนแข้งหมอนใหญ่นะครับปีกกว้าง เรียกว่าแข้งหมอนใหญ่ปีกกว้างแล้วกันนะครับนี่ ดูเอานะพี่นะราคาแบ่งปันกันนะดูให้ชอบนะครับ ขายพอใจ ซื้อดูให้ชมให้ชอบก่อนนะครับหอย ทักลายนี่ครับเนื้อจะแก่ว่านนะพี่นะ นี่ครับมวลสารเพราะว่ายุคต้นก็จะเอาว่านมวลสาร ผงยงว่านยงว่านยานี่แหละมาบดนะครับทำเนื้อพระนะครับ ตอนแรกนะก็ยังไม่อาจจะไม่มี เนื้อตายตัวนะเพราะว่าบางทีบางกิจิเก่าๆยุคแรกนะ อาจจะมียังไม่มีเนื้อตายตัวนะอาจจะเอาเนื้อว่านมั่งอะไร เนื้อผงยาหรืออะไรนะตอนแรกนะครับเพราะว่ายังไม่มีเนื้อตายตัว อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะดูเอาถ้าชอบก็ทักทายแอดไลน์สอบถามราคามาได้นะครับปิดตา พิมพ์แข้งหมอนปีกกว้างหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ8 ริ้วนะครับ นี่ ดูครับปีกกว้างมากเลยนะครับนี่ สวยนะครับมีหูด้วยนะดูดีๆเนี่ยมีหูด้วยนะครับ นี่ฮะหูขึ้นเลยนะ ทองเก่านะครับผมชอบทองนะ นี่ฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เนื้อหานะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นพิมพ์นิยมครับหลวงพ่อปานพิมพ์ ขี่ไก่นะครับนี่ดูนะพี่นะพระองค์นี้ เจ้าของเดิมน่าจะใช้มาหรือล้างมานะพี่นะลอยๆนะผิวลอยๆอาจจะล้างมาหรือเปล่า ทีนี้ก็กรวดตรงผิวมันเปิดนะกรวดหลุด เม็ดทรายเม็ดแร่มันหลุดนะเนื้อผิวมันเลยไม่เรียบนะ นี่ครับดูฮะนะพี่นะ นี่ครับหน้าใหญ่ หูฉีกข้างนะ นี่ครับยันคม ยันหนาคมนะอกล่ำแขนล่ำนะ นี่ครับผิวจะค่อนข้างจะลอยๆหน่อยนะพี่ อาจจะใช้มาแล้วแร่ เม็ดกรวดอะไรหลุดนะ เนื้อหลุดตรงผิวนะก็เลยผิวไม่เลย ไม่เรียบนะนี่ครับ แต่ผิวเนี่ยเป็นเส้นเลยนะตรงเนี้ยตรงแอ่งเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นลึกเลยนะพี่นะนี่ตรงผิวเนี่ยมีเส้นๆลงไปด้วยนะ แต่เนี่ยดูหลังนะหลังลึกเลยนะ นี่ครับ ตาบนปูนเลยนะแต่ว่าสภาพใช้หน่อยก็เลย สึกๆหน่อยนะครับนี่ บัวเด้งๆนะ โค้งๆแอนนิดนึงนะบัวนี่ ดูว่าขาจะล่อยหน่อยน่าจะโดนใช้ศึกสัมผัสมานะครับ ขอบข้างตัดนี่ครับเรียบ มีการขูดนะ นี่ครับผงเดิมประมาณนี้นะครับนี่ เป็นผงพุทธคุณครับ นี่ฮะ นี่ครับผงประมาณนี้นะพี่นะนี่ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ ก็ ผมบอกว่าไก่นี่คือเป็นขยันทำมาหากินนะครับนี่ นะครับนี่ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ เทวดาขี่ไก่นะครับพิมพ์นิยมสุดของท่านละนะครับนี่ ดูฟอร์มดูธรรมชาตินะพี่นะ หลังจะอุ้มๆนะตรงเนี้ยน่าจะเป็นมีการฝนนิดนึงหรือเปล่านะเพราะว่าเจาะรูแล้วก็อุดผงนะนี่ตรงนี้อุ้มๆนะครับดูครับแอนมีรอยกดพิมพ์ด้วยนะ ในมือนะครับนี่ ดูขอบดูสันนะพี่นะด้านล่างนี่รู้สึกจะฝนนิดนึงนะพี่นะ อาจจะล้างหรือว่าสึกนะนี่ เห็นไหมเลี่ยนๆหน่อย เดือยหายนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ดูครับเป็นเส้นๆนะ ครับโอเคนะประมาณนี้นะพี่นะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ พิมพ์นิยม นะครับ ดูครับความล่ำนะ นี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ดูครับ ดูโดย รวมโดยพิมพ์นะครับนี่ซุ้ม หวายผ่าซีกนะครับ เส้นเล็กเรียวคมรัดกระทัดรัดนะครับ นี่ฮะเนื้อหาหนึกนุ่มครับ เดี๋ยวมาลงกล้องให้ดูนะพี่นะองค์เนี้ยนะ นี่ฮะดูฮะ เนื้อหานี่หนึบนุ่มเลยนี่นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เกศยาวจรดซุ้มนะครับ ดูครับเส้นลวดโค้ง หดตัวนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับ ดูครับเนื้อหานี่ตรงนี้ผิวเปิดนิดนึงเนี่ยเนื้อหาเม็ดแดงมีอยู่นะ นี่ฮะดูพี่ๆเห็นไหม นี่ครับ นะครับนี่ ใต้ฐานนะครับล่องฐานลึกนะครับ นี่ฮะ ดูครับ ดูดีๆก็ ฐานด้านล่างนี่รู้สึกจะเป็นแอ่งนิดนึงนะพี่เห็นเนาะตามเงานะ มันไม่เป็นร่องนะเป็นแอ่งนิดนึงนะนี่ฮะน่าจะเป็นกับแม่พิมพ์นะ นี่ฮะฐานชั้นล่างนี่จะเป็นฐานตันนะครับทึบแต่ว่าตรงกลางนี่มีแอ่งนิดนึงนะระหว่างเนี้ย น่าจะระหว่างเนี้ยเป็นแอ่งนิดนึงนะเล็กๆนะครับนี่ สภาพโดยรวมดูข้างๆนะพี่นะดู นี่ครับ เนื้อหาหนึบนุ่มครับ ตัดขอบกระบอกนะครับนี่ ตรงเนี้ยเนื้อเปิดเลยนะตรงเนี้ยน่าจะโดนฝนโดนอะไรสักอย่างเนี่ยเนื้อหาเห็นข้างในชัดเจนนะครับ เนื้อหนึบนุ่มแก่ตังอิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ฮะนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ นี่ฮะด้านหลังนะพี่นะ นี่ฮะด้านหลัง นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะ ด้านหลังนะครับนี่ น่าจะมีรอยย้ำกดพิมพ์หรือเปล่านี่แอ่งตรงเนี้ยบุ๊บบุ๊บปั๊บปั๊บนะนี่ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ พระสมเด็จ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นพระท่ากระดานนะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับองค์นี้น่าจะเป็น กรุน้ำหรือเปล่านะพี่นะเพราะว่า มีไข่ขึ้นนะครับนี่ น่าจะเป็นกรุน้ำนะครับ ไม่รู้กรุไหนมั่งนะพี่ออกกรุไหนก็ไม่รู้แต่ว่า พระถ้าแช่น้ำเขาก็เรียกกรุน้ำนะผมก็มัวไปนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ก็มีหลายกรุนะขึ้นหลายกรุนะพี่นะไม่รู้กรุไหนมั่งนะนี่ ดูครับมีขึ้นไข่นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพระที่ว่าลงอยู่ในกรุน้ำนะโดนน้ำขังไว้ ขึ้นมาก็มีสนิมกันไข น้ำ หนาๆจับอย่างนี้นะครับนี่ นี่ฮะดูฮะ ผมว่าเป็นไข่น้ำนะ เนี่ยสนิมขึ้นอยู่ในน้ำแล้วสนิมก็ขึ้นเหมือนกันนะนี่ส้มๆตรงเนี้ยหนาๆนะ แข็งโป๊กเลยนะพี่นะ นี่ตรงนี้ก็เทาะร่อนหน่อยนึงนะครับนี่ ดูครับ นี่ขอบข้างประมาณนี้นะครับนี่ ดูฮะ นี่ฮะแข็งๆเลยนะระเบิดตัวอาจจะโดนกระเทาะออกไปนะครับนี่แต่ว่า ไขคลุมหนาปึ๊กเลยนะแข็งโป๊กเลยนะ นี่ครับ นะครับนี่ พระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นลงกรุน้ำนะครับไม่รู้ออกที่กรุแต่กรุไหนไม่รู้นะพี่นะโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ขี่ชายนะพี่นะ นี่ครับ ดูเนื้อหาภาพคราบใครพระสภาพใช้นะครับนี่ที่มาของคำว่าขี้ตานะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ผมดูเนี่ยผมชอบตรงนี้เลยนะพี่นะ พระเซียนที่ว่าลงโชว์ในเว็บเนี่ยผมเคยเห็นนะ พิมพ์เนี่ยมันจะมีเนื้อเกินออกมาตรงนี้นะพี่นะแล้วมีติ่งเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ดูเอาแล้วกันพี่ๆถ้าชอบก็เนี่ย ผมดูแล้วเกินจากในแม่พิมพ์แน่ๆนะไม่ใช่ถอดบล็อกหรืออะไรนะเนี่ยเพราะว่ามันติ่งก้อนนูนออกมาธรรมชาติดีนะครับนี่พี่ๆลองหารูปชมแล้วกันนะครับพระเซียนเนี่ยพิมพ์เนี่ยมันจะมีติ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าดูชอบก็ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนี่ ก้นจะเป็น ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับนี่ ดูครับนี่ นะครับนี่เนื้อจะเกิน เป็นปิ้นออกมาอย่างนี้นะครับนี่ ชัดเจนเลยนะครับนี่ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะเห็นเซียนลงอยู่นะพิมพ์อย่างเงี้ยมันจะมีตำหนิเนื้อเกินขึ้นตรงนี้แล้วก็มีติ่ง เม็ดตรงนี้นะ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ดูด้านข้างนะครับ พระสภาพใช้นะครับนี่ นี่ครับดูครับ ด้านข้าง นะครับ คาบใครพระสภาพใช้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับนี่ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อตะกั่วพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ พระสภาพใช้หน่อยหน้าโดนนิดนึงแต่ว่ายังมี ความเป็น พิมพ์มีทรงมีพิมพ์ให้เห็นอยู่นะนี่ครับเนื้อตะกั่วเก่าไขขึ้นนะพี่นะพระ น่าจะสภาพใช้หน่อยนะ นี่ครับดูครับคาบไข นี่ครับนี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่เนื้อตะกั่วนะครับนี่ ดูครับ ตะกั่วเก่าแล้วนะครับนี่สภาพใช้นะครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อตะกั่วนะพี่นะนี่ นี่ ดูเอากันนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามมากันได้ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับนี่ พระคงนะครับ เนื้อออกจะหยาบหน่อยนะพี่นะเนื้อออกดำนะ เนื้อองค์นี้อาจจะออกโซนหยาบหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ พระเนื้อจะออกหยาบหน่อยนะครับนี่ เนื้อโซนหยาบนะครับ นี่ดูครับ บัวเป็นเม็ดเม็ดนะครับ แต่เนื้อจะออกหยาบหน่อยเนื้อดำนะครับออกเนื้อออกดำนะครับ นี่ครับ พระคงเนื้อดำ มีรู้ดำหรือเปล่านะพี่นะนี่ ขี้ไข่ขี้กุดินกุคาบกุยังอยู่พอประมาณนี้แต่เนื้อจะออกโซนหยาบหน่อยนะครับ ผมดูแวบแรกนึกว่า ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่านะผมดูเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อว่านนะก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่ผมก็ตีเนื้อดำแล้วกันเนี่ยดู พี่ๆว่าไหมผมก็ดูแวบแรกจะคล้ายเหมือนจะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่า นี่ครับดูครับ ไม่แน่นะพี่นะอาจจะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่าผมไม่รู้ผมแวบแรกผมดูว่าเนื้อว่านหรือเปล่าเนาะ ถ้าเป็นเนื้อว่านเนี่ยอาจจะเป็น เกจิล้อพิมพ์พระกุหรือเปล่า หรือว่าเป็นพระกุเลยแต่ว่าสร้าง องค์พิเศษเป็นเนื้อ ดินแก่ว่านหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูไปดูมาผมก็ยังฉงนอยู่นะครับว่าเป็นเนื้อดินหรือเปล่าหรือว่าเป็นเนื้อว่าน นี่ครับ ไม่แน่ใจนะพี่นะ ดูฮะนี่เป็นลงเม็ดแร่นะ หรือเปล่าหรือว่าเป็นเนื้อว่านเม็ดว่านหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะ แต่ว่ามันดีนะส่องแล้วดูมันดี ก็เลยนำมา แบ่งปันพี่ๆนะนี่ครับ นี่ครับ พระคงนะครับ เนื้อออกดำนะครับ ออกว่านดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อหา นี่ครับ โอเค วันนี้ก็มี มาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบใจสนใจองค์ไหนก็ทักทาย add ไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ตามรับชมจนจบนะครับและบรรดา FC ทุกท่านที่มีอุปการะคุณกดไลค์กดแชร์ให้กด บอกต่อนะฝากบอกต่อ ก็ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยและบรรดา FC ที่เป็นกำลังใจอุดหนุนกันเลยมา กราบขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ